สวัสดีครับ เย็นๆของวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เพื่อนๆ วันนี้ผมเอาหลวงพ่อไปมารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ก็ ก็เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยเป็น ไม่ใช่เซียนแต่มารีวิวพระนะครับ อันนี้ผมจะ ผมใช้ความคิดว่า ผมใช้คำพูดว่าความเห็นส่วนตัวกันละกัน ว่ากันว่าหลวงพ่อไปเนี่ยครับ เพื่อนๆจะเป็นพระที่ดูง่ายสำหรับคนดู ดูดูเป็นหรือดูเก่งหรือเซียนระดับบนเขาบอกเขาบอกว่าดูง่ายนะครับเพื่อนๆแต่ผมมีหลวงพ่อไปเนี่ยทั้งหมด สี่ห้า องค์ องค์นี้ผมว่าใกล้เคียงที่สุดครับเริ่มจากอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมพาดูก่อน รางรถไฟ ทั้งสองข้างครับอันนี้ลึกชัดแล้วก็มีจุดที่เขาจะดูเขาเรียก เขาเรียกจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับก็ไล่ไป เนื้อเกินเนื้อเกินด้านบนครับองค์นี้จะมีนิดนึงบางองค์จะจะเกินเยอะคือเป็นจุดเยอะๆองค์นี้จะมีจุดนิดนึง ก็ถือว่ามี ต่อมาครับ เส้นที่อยู่ด้านข้างเส้นที่อยู่ด้านข้างบางเขาก็บอกว่าเก๊ก็มีแต่ว่าอันนี้ผมให้ดูไปก่อนนะครับไม่ได้บอกว่าพระผมนี่มันแท้เส้นที่อยู่ด้านข้างครับจะทะลุหัวเข่าลงมา อ่ะอันนี้ก็ก็ถือว่ามีครับเพื่อนๆต่อมา อ่ารอยแปะช่อเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นเป็นตำหนิที่เขาพูดถึงกันมากแล้วก็น้อยองค์ที่จะมีก็คือตรงนี้แหละครับ อ่าปูดปูดอยู่ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ารอยรอยแปะช่ออ่าที่มันเรียบไปเพราะว่าเขาใช้ตะไบฝนก็พอหลังจากที่ตัดออกจากช่อเสร็จก็มาฝนด้วยตะไบ แต่ร่องรอยก็จะเห็นรอยรอยแปะช่อตรงนี้อยู่ซึ่งพระธรรมดาหรือพระที่ ไม่มีความสมบูรณ์ในเรื่องของแม่พิมพ์เนี่ยจะไม่มี อ่าต่อมาครับอ่าด้านหน้าหูหู อ่านี่ผมดูหูก่อนหูจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแปะด้านด้านด้านหลังแล้วก็โค้งมาด้านหน้า อันนี้ก็ตรงตามตามที่หลายๆคนพูดถึงอ่าด้านข้างครับต่อมาด้านข้างก็จะเป็นลักษณะของ อ่าการเขาเรียกอะไรเอ่ยบล็อกสองเขาเรียกหน้าหลังมาประกบแล้วมีร่องตรงกลางเห็นไหมครับ อ่าร่องตรงกลางร่องก็จะผ่าหูไปเลยร่องตรงกลาง อ่าด้านข้าง อ่าด้านด้านด้านล่างด้านล่างก็ไม่ต้องดูเพราะว่าอ่าถ้าถ้าเป็นช่อตัดออกมาแล้วก็ตะไบก็จะเป็นรอยตะไบก็ไม่อยากไปพูดไม่อยากไปพูดถึงเรื่องตะไบ ต่อมาพิมพ์ที่อยู่ทางด้านหลังครับ อ่ากอไก่ กอไก่ปากต้องแหลมนะครับเพื่อนๆองค์องค์นี้ถ้าเราดูอย่างนี้ก็ก็เหมือนจะรู้แล้วล่ะว่าปากแหลมแต่เนี้ยเราผมอยากจะให้ดูชัดเจนกว่าหน่อย เห็นไหมครับถ้าถ้าบางองค์ก็จะปากหม่นขึ้นไปเลยอันนี้ก็จะปากแหลมอ่าสระอีมีสองขีดอันนี้ดูมุมนี้จะไม่เห็นนะครับแต่ถ้ามองมุมนี้จะเห็น อ่า อ่าจะมีขีดอีกขีดหนึ่งกลางๆเห็นไหมครับอันนี้ไม่ใช่พยายามดูให้พระตัวเองแท้นะเพื่อนๆแต่เพียงแต่จะชี้ให้เห็นว่าอ่าที่เขาบอกว่ามีเราก็มี อ่า ข้างบนของเอ่อวงกลมทอทหารตัวนี้จะมีจุดตรงนี้เป็นเพลไพ่ตายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจมีหลายองค์ที่มีอ่ารอย รอยแต้มหูเชื่อม อ่าทอทหาร เอ่ อเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดอันนี้ผมดูชัดแล้วอันนี้ถูกต้องครับเลขเลขสี่จะเป็นลักษณะเอียงไปข้างหน้าแล้วก็หางชี้ไปข้างบน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับเพื่อนๆอันนี้ผมเพิ่งได้มาแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็ผมก็เอามารีวิวอ่าผิวจะต้องไม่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 ตึงนะครับเพื่อนๆแต่ต้องผิวจะต้องขรุขระ อืมรอยครับเบ้าครับอะไรต้องมี ดูยังไงผิวขรุขระที่ผมดูให้ผ่านแสงเห็นไหมครับผิวต้องขรุขระครับ อ่าปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมใช้เวลานานเกินไปเดี๋ยวจะเบื่อเอาปลายคลิปละสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ